อันนี้ก็จะเป็นลายใหม่นะทุกคนก็ส่วนใครอยากเห็นข้างในนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่เป็นเส้นแบบปกติธรรมดาเลย สวัสดีค่ะทุกคนฮัลโหลมาพบกับ channel ไออีกแล้วทุกคนหลังจากที่ไอนะคะ หายไปนานมากแบบหลายเดือนเลยทุกคนที่ไอไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปใหม่ก็จะมาเร็วๆนี้ด้วย แล้วก็วันนี้นะคะไอก็จะมาเปิดถุงนะทุกคนก็คือไอนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ไปร้านทุกอย่าง 10 บาทนะคะ นี่ก็คือเป็นครั้งแรกในรอบ 1 ปีนี้เลยนะคะ ที่ไอได้ไปช้อปปิ้งร้าน 10 บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบปีนะคะ ก็คือจะบอกว่าวันนี้ก็จะมาเปิดถุงนะคะ ที่แบบว่าไปช็อปมาจากร้าน 10 บาทนะคะว่าได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มหยิบเลยนะทุกคนก็คือแบบถุงใหญ่มากได้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ก็หลักๆก็คือไอ้อะไม่ค่อยแบบว่า ซื้อแบบว่าพวกแบบว่าอะไรเยอะมากมายก็จะซื้อแบบซ้ำๆแต่ว่าเป็นคนละลายอะไรอย่างงี้นะทุกคนอย่างแรกนะคะ ที่จะหยิบให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมันจะเป็นสมุดแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือเป็นแบบว่าสมุดธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ 10 บาทนะทุกคนซื้อเพราะอะไรนะคะ ก็คือซื้อเพราะลายนะทุกคนคือแบบไอชอบมากนะคะคือแบบน้องน่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิ น้องน่ารักไหมน่ารักมากนะทุกคนแต่ว่าคือข้างในอะก็คือเป็นเส้นแบบธรรมดาแบบสามารถ short note แบบว่าจดอะไรได้นะคะมันก็จะแบบว่า น่ารักน่ารักต้องปกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูลายต่อไปเลยนะ ข้างในก็อาจจะไม่เปิดให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในก็คือจะเป็นเหมือนเล่มแรกที่ไอให้ดูไปเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนค่ะ ก็คือนี่คือลายที่2นะคะ ลายแรกกับลายที่2ก็คือน่ารักมาก นี่ ทุกคนคือมันน่ารักมาก 10 บาทไอก็เลยจัดมาเกือบทุกลายเลยนะคะ น่ารักมาก เล่มที่4นะคะ นี่เล่มที่4แล้วนะ นี่เลยนะทุกคนคือแบบน้องน่ารักแบบน่ารักมากแล้วคือมันเป็นของที่เขาเพิ่งเอามาลงใหม่อะแล้ววันที่ไอได้ไปแบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบได้ไปร้าน10 บาทร้านนี้ก็คือแบบน้องแบบดีมากแล้วคือไอชอบมากไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายใหม่นะทุกคนก็ส่วนใครอยากเห็นข้างในนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่เป็นเส้นแบบปกติธรรมดาเลย ก็คือจะบอกว่ามันก็เป็นของจีนนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าคือแบบว่าร้าน10 บาทเขาเอามาลงอ่ะทุกคนแล้วมันน่ารักจริง ๆ ทุกคนคือแบบ สวยมากสวยแบบสวยไม่ไหวทุกคนค่ะ แล้วคือข้างหลังก็คือ น่ารักไปอีกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเล่มสุดท้ายนะคะของแบบว่าที่มีสันแบบนี้นะทุกคนค่ะ ก็คือได้ไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 9 เล่มนะคะ ทุกคนค่ะทั้งหมดนี้นะ 9 เล่ม 90 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือจะบอกว่าหมดไป 90 ได้ 9 เล่มใช่ไหมทุกคนยังไม่หมดค่ะทุกคนค่ะมาอีกนะคะ ก็จะเป็นสมุดคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมไอซื้อสมุดมาเยอะจังเลยอะไรเงี้ยคือไอก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่าใช้สมุดเปลืองหรือว่า short note อะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าไอซื้อมาเก็บแล้วก็ถ้าแบบได้มีโอกาสใช้อ่ะก็จะพยายามใช้ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าแบบซื้อมาเพราะว่ามันราคาแบบค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็สวยด้วยแล้วก็คือแบบเป็นคนชอบเก็บอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ชอบซื้อมาเก็บไว้นะคะ ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ละทุกคนค่ะ นี่นะคะข้างในนะคะก็จะเป็น เส้นเหมือนเดิมเลย นี่ก็จะเป็นขนาดกระดาษประมาณ A5 นะคะ ทุกคนค่ะ น้องน่ารักมาก มีความแบบ เลื่อมๆวิบวับนะครับผม <laughs> ก็คือน้องน่ารักมากทุกคน อันนี้ข้างในก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือข้างในก็คือเป็นสมุดแบบธรรมดา แต่ว่ามันดีตรงปกอะทุกคน นี่ก็10 บาทนะคะทุกคนค่ะ 10 บาทหมดเลย แล้วเล่มหนาด้วยนะทุกคน ไม่ใช่เล่มบางๆนะคะ ก็คือแบบ เลิศ เล่มที่ต่อไปนะคะจำไม่ได้แล้วนะทุกคน เล่ <laughs> มที่เท่าไหร่ ใครดูแล้วแบบนับก็คือแบบว่าช่วยบอกไอด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็เล่มสุดท้ายนะคะ คือเล่มแบบนี้ลายก็คือมีเยอะมาก แต่ว่าไออะหยิบมาแค่2เล่มนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะ เอามาทุกลายไม่ได้นะคะ งบจำกัดนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเล่มเล็กๆแบบนี้นะทุกคน คือมันน่ารักมากจริงๆทุกคนค่ะ คือแบบว่า คือแบบ10 บาทอะมันคุ้มมากเลยนะคะ นี่นะคะลายก็จะมีทั้งหมด4ลายแบบนี้นะคะ เซตหนึ่งนะ แต่ว่าไอ้อะหยิบมาไม่ครบนะคะ ทุกคนค่ะ คือไอ้หยิบมาแค่เล่มน้องคนนี้นะคะ ก็เป็นสมุดธรรมดาเลยค่ะ นี่เป็นสมุดธรรมดา อันนี้ก็10 บาทค่ะ เล่มหนามาก แล้วก็คือ กระดาษก็คือเนื้อดีด้วยนะทุกคน นี่ก็เซตหนึ่งก็จะมีสีลายนะคะ น้องน่ารักมากทุกคนเห็นไหม นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เซตหนึ่งก็จะมีแบบ 4เล่มเลย แต่ว่าไอหยิบมาแค่เล่มเดียวนะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะคะ ที่เป็นสมุดโน้ตแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือแบบอันนี้เล่มสุดท้ายแล้วนะ โอ้ทุกคนค่ะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ใครยังนับอยู่ว่าเล่มที่เท่าไหร่ก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจบอกไอด้วยนะทุกคนค่ะ แล้วก็ไอจะได้รู้ว่าทุกคนแบบดูคลิปไออะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะได้เป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ทุกคนใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนค่ะ ก็คือไอก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะอะไรมากมายนะคะ ก็ถ้าครั้งหน้านะมีโอกาสได้ไปอีก แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากให้เปิดถุงต่อไปที่แบบว่าเวลาไอไปช็อปจากร้าน10 บาทมา ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าแบบไอจะได้แบบมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าร้าน10 บาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน คือมันเป็นตัวแบบคลิปหนีบแบบเอาไปหนีบกระดาษหนีบรูปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน้องน่ารักดีนะคะ คือมีหลายลายมาก อันนี้ก็คือแบบมีมากกว่า10ลายอะทุกคน แต่ว่าไอ้อะหยิบลายนี้มานะคะ คือซึ่งน้องน่ารักมาก เขาให้เชือกมาด้วยนะ นี่จะเป็นคลิปหนีบแบบนี้ทุกคน นี่เลย ก็คือน้องน่ารักมากทุกคนค่ะ หนีบได้จริงนะคะทุกคน ไม่กินกองนะไม่กองแกงนะทุกคนค่ะ คือแบบ อันนี้ก็ซื้อว่าลายมันน่ารักนะคะ แล้วก็ <laughs> อย่างต่อไปนะคะทุกคน ที่หยิบได้นะคะ ก็คืออันนี้เลยเป็นสายคล้องแมสนะคะ ซึ่งเห็นว่าไอ้อะพยายามหาซื้อแบบ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมานานมาก แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อหรือว่าได้สั่งแบบผ่านแอปพลิเคชันต่างๆสักทีนะคะ เพราะว่าแบบ เราก็ไปดูร้าน10 บาท เพราะเราคิดว่าร้าน10 บาทมีอยู่แล้ว ไอก็เลยไปเจอที่ร้าน10 บาทนะทุกคนมันเป็นสายคล้องแมสนะคะ ซึ่งน้องน่ารักมากเลยอะ่ะ มันเป็นแบบนี้ทุกคน ไอก็เลยแบบซื้อมาเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือไวมากๆนะคะ อย่างสุดท้ายแล้วค่ะหมดแล้วนะทุกคนค่ะหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ มันเป็นแบบนี้ทุกคนลายแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ซึ่งมันอันละ 10 บาท ไอก็จัดมาเลยค่ะทุกลายนะคะ คือมันอันละ 10 บาทใช่ไหมทุกคน ไอได้มาทั้งหมด 6 ลายนะคะ เดี๋ยวมาดูลายแรกเนาะ ก็คือจะเป็นลายนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น Frozen นะคะ ทุกคนค่ะนี้เลย ก็คือกลิ่นก็น่าจะกลิ่นเดียวกัน แต่ว่าลายมันแตกต่างกันตรงนี้แหละทุกคน <laughs> แล้วมันน่ารักมากนะคะ สาวกดิสนีย์จะไม่มีไม่ได้นะคะ ร้าน 10 บาทแบบเอามาลงขายขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ต่อไปก็คือแบบลาพันเซลจ้า ก็คือแบบน่ารักมาก แต่ว่ากลิ่นอะ เขาเขียนมันเหมือนกันหมดเลยนะทุกคน ไอคิดว่ามันกลิ่นเดียวกันนะคะ นี่แล้วก็สามอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย นี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆ นี่ สโนไวท์นะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะทุกคนค่ะ นี่เลย ซินเดอเรลล่านะคะทุกคน ก็คือหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็คือแบบซินเดอเรลล่าก็คือน่ารักมาก แล้วคือสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกคน คือจากที่ไอไปซื้อจากร้านแบบว่าต่างๆ ที่แบบว่าตามร้านทั่วไปอ่ะ มันก็คือแบบอันละ50 60อะไรเงี้ย แต่อันนี้มันอันละ10 บาทนะคะทุกคน แล้วลายมันน่ารักเป็นแบบดิสนีย์อะไรเงี้ยไอก็เลยแบบซื้อมาทั้งหมด 6 ลายที่ทางร้านเขามีเลยนะคะ ก็หมดเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ยาวมากนะคะ มาทักทายกันหน่อยนะทุกคน แล้วก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแบบว่ากดแชร์ กด subscribe นะคะ แบบว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะว่าตรงไหนไอซ์ควรปรับปรุงหรือว่าควรที่จะอะไรยังไง แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน วันนี้ก็คือแบบ มาเปิดถุง 10 บาทนะทุกคนค่ะ ก็โอกาสหน้าเดี๋ยวไอซ์ไว้มาเปิดอีกนะ ถ้าไอซ์ได้ไปแล้วก็ใครนะคะ อยากให้แบบว่ารีวิวหรือว่ามาพูดคุยอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะคะ แล้วก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย